มาถ่ายเอาสวนมันฝรั่งจ้าพี่น้อง มันออกดอกงามงาม ดอกสีม่วง ดอกมันก็คล้ายๆดอกบักเขือบ้านเฮานั่นล่ะค่ะ แต่ว่ามันดอกใหญ่ มันเป็นพุ่ม มันเป็น เป็นช่อ เป็นช่อนะคะ ดอกสีม่วง งามเด้ค่ะ มาชมดอกมันฝรั่งจ้ะ งาม ออกดอกงามสีม่วง หมากฟักหมากหยังก็ใหญ่ละเด้จ้าพี่น้อง สิได้กินอยู่ดอกมั้งหน่วยสองหน่วย <laughs> ต้นหอมต้นหยังก็งามจ้ะ หอมแบงหอมหอมหัวแดง หอมหัวใหญ่เฮาก็งามอยู่จ้ะ บักโตมัดกำลังขึ้นอีกจ้ะแถวนี้ เอามาปลูกที่หลัง บักแตงเฮ็ดข้างมันสิได้กินบ่จ้ะพี่น้องแตง แตงเฮ็ดข้างให้มัน เฮ็ดห่านให้มัน บักโตมัดก็เป็นหมากเลยเด้จ้ะบักโตมัดน้อย มาลองเบิ่งจ้ะพี่น้องปีนี้ลองเบิ่งมันสิได้กินบ่ บักโตมัดจ้ะ โตมัด งามอยู่เด้จ้ะ เอามาลงก่อนหมู่อันนี้สองต้นสองต้นพุ่นได้อันหน่วยใหญ่จ้ะ บักโตมัดใหญ่ อันนี้หมักโตมัด หมักโตมัดน้อยบักเขือเครือน้อย อันนี้หมักโตมัดใหญ่หน่วยใหญ่จ้ะ มันกำลังติด มาเบิ่งหมักฟักหมักอื้อบักแตงบ่แม่นหมักแตงดอกหมักฟักบักบวบบ่เอามันมันแก้วมาลงลองเบิ่งจ้ะพี่น้องมันสิเป็นหัวให้กินบ่เอามาลงลองเบิ่งปีนี้เฮาทดลองจ้ะปีนี้ทดลองปีหน้าค่อยสิเอาลงหลายๆอ่าเห็นบ่บักอื้อ <laughs> บักอื้อบ้านเฮาเอิ้นนะคะนะมักฟักบักอื้องามเด้จ้ะติดอยู่จักหน่วยนี่มีสี่ห้าหกเจ็ดหน่วยพุ่นน่ะจ้ะพี่น้องพุ่มนี่งามอยู่จ้ะลองเนาะค่ะเนาะบ่ลองบ่ฮู้เด้อันนี้ก็พันยาวค่ะฟันพันหน่วยยาวๆจ้ะหมักฟักหน่วยยาวๆอันนั้นหน่วยป้อมอันนี้หน่วยยาวเอามาสองพันเอามาลงลองเบิ่งนะจ้ะมันสิได้กินบ่ <laughs> ไปเบิ่งป่านั่นจ้ะบัดนี้ ออกดอกสะพรั่งเลยจ้ะมันฝรั่ง งามจ้ะงามงามงาม ลูกบ้านนอกอยู่ค่ะหังบ่เคยเฮ็ดเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน แต่น้อยไปอยู่แต่น้อย แต่น้อยไปไร่ไปสวนนำแม่อยู่หังบ่เป็นกิจจลักษณะ แล้วบักพริกกำลังแตก บักพริกกำลังแตก สลัดเอามาลงใหม่จ้ะพี่น้อง สลัดเอามาลงใหม่ ต้นหอมหัวใหญ่ นะจ๊ะ หอมหัวใหญ่ สลัดดีกำลังแตกกอใหญ่แล้วได้จ้ะสลัดดีสลัดดี อ่าพันธุ์ลงหัวก็กำลังลงจ้ะ สิได้มาพ่นดินพรวนดินมันใหม่จ้ะมัน ดินถมเหงามันให้มันหัวใหญ่ อันนี้กะหล่ำ กะหล่ำห่อบ่ กะหล่ำกะหล่ำห่อ แต่ว่าหนูมีหนูจ้ะมีหนูมาซนมาไซกินหัวผักหอมจ้ะพี่น้อง เป็นหูจงโปงเจงเปงอยู่ สลัด เอามาลงที่แรกที่แรกเบิดแล้วจ้ะเหลืออยู่ห้าต้น กินอาทิตย์หนึ่งก็เบิดแล้วนี่ โปโคกำยังไงจ้ะโปโค ต้น ต้นผักหอมฝรั่ง <laughs> ต้นโปโคกำลังใหญ่ งามเลยอ่อนซ่อนบ่ ดินมันดีค่ะ ดินดินดีอยู่กาว่าดิน ดินดีอยู่ ปลูกหยังบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังพอประมาณก็ ใส่ใส่อ่ามูล ดินผสมเที่ยเดียวตอนปลูก แล้วก็บ่ทันได้ใส่หยังอีกอยู่จ้ะ ก็งามอยู่จ้ะ สลัดกินไปเบิดแล้วจ้ะเหลือต้นเดียวเหลือห้าต้นแม่ลืมขอโทษ นะคะเนาะเอาโชคดีเด้อค่ะเด้อขอให้ร่างกายแข็งแรงสุขุสุขคนรักษาสุขภาพนะคะเนาะ โชคดีสวัสดีค่ะ